ริมถนนสองศูนย์แปดสามนะครับ ตรงช่วง รอยต่อระหว่างราศีสไลมหาชนะชัยนะครับ มาเจอนกดูนกปากห่างกันครับ ริมถนนนี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ ใน ป่าบักแตงเลยครับนี่โอ้หลายคักโอ้คักนี่ โอ้โห มีตัวใหญ่เลยครับนี่เป็นฝูงเลยครับนี่ นกปากห่าง โอ้ หลายหมื่นตัวนะครับผมว่านี่ พี่ทั้งพี่แมนเบิร์ดเลยครับนี่ อยู่ริมสวนบักแตงโอ้ คุณนะครับ เยอะมากนะครับนี่ มหาชนะชัยนะครับพื้นที่นี่ ทางสิไปข้ามเขื่อนแก้วครับแต่ว่าบ่ทันถึงมหานะตอนนี้ผมมาจากราศี โอ้โห หลายแห่งครับนี่ ยางออกไปคือสิบินปืบเลยเต็มทงหน้าเลยครับนี่ แหม นี่ครับริมทางเลย เส้นไป ฝั่งนี้ไปราศีครับโอ้บินแล้วบินแล้ว โอ้ครับตัวใหญ่ขนาดเลยแล้วครับโอ้เบิ่งครับ ว่าไม่น้อยๆนะครับนี่ บรรยากาศธรรมชาตินะครับนี่ พื้นที่ยโสธรครับนี่ เปิด เห็นแต่แถว บางเลนครับสมัยตะกี้ แถวบางเลน นครปฐม นะครับ โอ้หลายดีครับ เบิ่ง โอ้เป็นริมๆอยู่ครับเนี่ยหัวเป็นเหลื่อมๆโอ้ นกปากห่าง ไปไปชมกันครับ นี่ โอ้โห ของซุ่มเลยตัวนี้ครับ อืม ฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่มากนะครับนี่ อืมคุณค้นนำเลยครับคุณค้นนำ โอ้ โอ้พี่น้องปลูกบักแตงโมไว้สิ มันสิกินบ่ครับนี่ โอ้ ฝูงนกปากห่างนะครับ ครับริมถนนทางนี้ไปอำเภอมหาชนะชัยยโสธร นี่คือไปราศีสไลด์ครับ ถนนถนนใหญ่เนาะผมลงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะเอาบินแล้วครับนะ บินแล้วบินแล้วนะครับผม โอ้บบินพร้อมกันเนาะ กระจัดกระจายเนาะครับเนาะก็เลยภาพประมาณนี้ครับผม นะครับอ่ะธรรมชาติที่ จังหวัดยโสธรนะครับช่วงนี้นะครับช่วง ต้นมกรานะครับนี่ มี ภาพนกปากห่างมาร่วมกลุ่มกันหลายแห่งครับพูนครับพูนเป็นริมๆอยู่เนาะเอาครับสำหรับวันนี้ นี่นี่บินมาโอ้โห ครับเป็น ธรรมชาตินะครับของที่นี่นะครับผม เอามาฝากกันครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ